ที่ผมให้ไวเนี่ย ผมอยากให้ไปซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ เนี่ยเหมือนวันนี้มีลูกศิษย์ผมถูกรางวัลที่หนึ่งเห็นไหม น่ะก็เพราะไปซื้อลอตเตอรี่ แต่บางคนบอกว่าให้ช้าๆได้ไหม ถ้าผมให้ช้าก็ถามอีกแล้วเมื่อไหร่จะให้ เออ ให้ไวก็ด่าให้ช้าก็ด่า ถ้าผมไม่ให้เลยล่ะเอาไหมล่ะ อ่าถ้าหวดนี้ผมไม่ให้ล่ะ จะว่ายังไงนะครับถ้าเอาเป็นว่างวดนี้ผมไม่ให้ล่ะเอาเนี่ยผมบอกแค่แปดแล้วผมไม่ให้เลยเนี่ยคือจบเลย ก็จะบ่นอีกทำไมไม่ให้ เนี่ยลูกศิษย์ผมถูกรางวัลที่หนึ่งโทรมาร้องไห้งากๆคือเนี่ยย้อนเขาไปซื้อเก้าเจ็ดเนี่ยเขาเลยถึงรางวัลที่หนึ่ง นะครับ อาจารย์เนี่ยอาจารย์กะไว้ จิกสิได้ทุนพอได้เนี่ยเออมีตายได้เก้าสองละคอยเนี่ย นะครับ นะครับแล้วก็งวดหนึ่งกุมภานะครับอาจารย์จะพูดเรื่องงวดหนึ่งกุมภาแล้วกันนะครับเนาะ ก็คนที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรคือ อ่ามันแล้วแต่ บุญและดวงของแต่ละคนบางที่มันอาจจะอั้นก็เลยไม่ซื้อกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำบุญทางไหนเดี๋ยวอาจารย์เอาไอดีไลน์ให้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่องทำบุญเดี๋ยวเพิ่งออกนะ นะก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับของแต่ละคนเราไม่ถูกวันนี้เราก็เอางวดหน้าคือจะให้อาจารย์ทำยังไงอาจารย์ก็ให้หวยเข้าอยู่คือสิบสี่งวดเนี่ย เลขวิ่งเข้าไปถึงสิบสามงวดหลุดงวดเดียวจริงๆคืองวด หนึ่งพฤศจิกาที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนั้นหลุดจริงๆนะครับ หลุดมากๆแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเข้างวดนี้ก็โอ้โหเต็มๆเลยเก้าเจ็ดนี่ก็เพิ่งออกนะผมก็บอกแล้วว่าปีนี้มันปีมะโรงปีงูใหญ่ เลขมัวจำงูใหญ่ก็คือเก้าบริวารก็คือเจ็ดเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งเห็นไหม อืม นะครับแล้วเก้ามาสองตัวงวดนั้นเจ็ดก็มาสองตัวเจ็ดห้าเจ็ดสี่ห้าสี่นะครับแล้วก็เก้าเจ็ดเก้า งวดหน้าผมให้แปดเอาหนึ่งกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดห้าแสนเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเป็นแปดอะไรล่ะ แปดหนึ่งเหรออ่าผมอาจจะยังวันนี้ผมอาจจะยังไม่ปล่อยเลขเพราะว่า ผมเบาๆกระแสลงก่อนนะครับปล่อยเร็วเกินไปก็เขาไม่ได้ตั้งตัวกันอ่ะก็ปล่อยแค่แปดไปนะครับเอออยากได้แปดยังจะไม่รู้เราถ้า คือ step อาจารย์ปล่อยเนี่ยแปดมันชอบมาสองตัวอาจจะเป็นเลขหามนะเราไล่อย่างนี้เลยไหมล่ะสามตัวก็ แปดหนึ่งแปดแปดสองแปดแปดสามแปดแปดสี่แปดแปดห้าแปดแปดหกแปดแปดเจ็ดแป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 ดเนี่ยแปดเก้าแปดเนี่ยเพราะอาจารย์ให้เหมือนว่านั้นอาจารย์ให้ว่าเมื่อกี้เห็นไหมเลขอาจารย์มันชอบมาสองตัวใช่ไหมเราไล่แบบนี้ดีกว่านะเออเผื่อจะถูกเนาะ <laughs> ถูกห้าสิบบาทค่ะนะครับวาสนาแล้วแต่วาสนาครับจะ อาจารย์ก็ทำเป็นที่ตำหนักอาจารย์อยู่ที่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ นะอยากมานี่ตั้งว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่ออนอต อยากเจออาจารย์มาช่วงบ่ายสองนะครับวันนี้เข้าน้ำเกลืออยู่นะครับเนาะก็คุณหมอให้นอนตอนนี้ไลฟ์สดเที่ยงคืนสองนาทีคนดู เจ็ดพัน กว่านะครับก็มาไลฟ์นะครับเนาะก็ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี พี นะครับคือต้องบอกก่อนว่าไม่เข้ากลุ่มเนี่ย ก็ได้หวยฟรีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเข้าแล้วก็ระวังเพจปลอมเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ต้องเข้ากลุ่มก็ได้หวยฟรีแต่ถ้าใครอยากเข้าเพื่อที่อยากได้ตัวเลขไวก่อนเวลาก็ อ่ะถ้าเป็นเพจที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ย แอท ห้าสามหก จี จี เค คีมันขึ้นไหมเนี่ยป่านนี้เนี่ย บอกคักป่านนี้บ่ถูกกับแจ็คสีวาจากไหนมานะพี่พี่แจ็คกี้เมน ขอบคุณดาวสองร้อยดวงครับพี่พรพิมลนะครับได้หกหนึ่งนะกลับหัวบอกได้หกหนึ่งยี่สิบบาทนะบางคนก็ไปตัดเล่นหกหนึ่งนะเนี่ย นะครับอ่าส่วน YouTube ถูกห้าสิบบาทพอได้ทุนมันหลายตัวแหงมันหลายหม่องไหนเนาะครับเลขสี่คู่หนึ่ง นะครับเนาะ อาจารย์ให้ไปสี่คู่นี่มันเยอะเหรอครับ เลขผมมีอะไรมีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองถ้าว่าสี่คู่เยอะเนี่ย ผมว่า หาไม่ได้แล้วแหละในประเทศไทย นะผมว่าไม่เยอะนะพี่นะแค่นี้นะ บวกเลขทูปเข้าไปก็ไม่เกินเจ็ดคู่ไม่ไม่เกินหกคู่เพราะมันมีเลขซ้ำด้วย ถ้าว่าแค่นี้เยอะผมว่า ให้น้อยกว่านี้คงไม่มีแล้วแหละในประเทศนะครับ อ่ะแคปนะครับ YouTube แคปแล้วเนาะ อ่ะแคปไว้นะครับแคปไว้อยากทำบุญก็ ไอ ดี ไลน์นี่เลยนี่เพจเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขึ้นหัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แคปไว้นะครับ ไอ ดี ไลน์นะ อาการของจริงนะครับอ่ะโอเคแล้วเนาะใครที่จะบูชาวัตถุมงคลนะครับวันแห่นะครับผมแจ้งไปว่า มนุษย์ครับอาจารย์ไม่มีพอดอกครับ <laughs> วันแห่นะครับแห่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับประมาณบ่ายสาม นะครับ ไม่ได้ไปแต่ร่วมทำบุญมะขามให้องค์ปู่ด้วยกับข้าวเหนียวดำได้ครับผม นะครับเนาะก็วันแห่วันอาทิตย์ที่ บ่ายสามนะครับวันที่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาประมาณบ่ายสามแห่กองยาวนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่ออนอตนะครับ search ใน Google มันขึ้นเลยตำหนักปู่ใหญ่ออนอตนะครับเนาะ อยากดูประวัติไปดูได้ที่รายการตามรอยนาคา อี พี สิบสามนะครับเข้าไปดูประวัติอาจารย์ได้นะครับว่าเป็นมายังไงนะครับเนาะ ก็วันแห่นะครับใครที่ว่าจะมาแห่ก็มาเด้อ วัน อาอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาบ่ายสามโมงนะครับเนาะวันนี้อาจารย์ก็ไล่นานไม่ไหวเพราะว่าอาจารย์ไม่สบายนะครับมีสายน้ำเกลือติดมือมาอยู่เนี่ยเนี่ยสายน้ำเกลือได้พี่น้องนี่ ไม่ได้เฮ็ดเล่นเนี่ยเนี่ย นะครับ มีสายน้ำเกลือพร้อม อ่ะเดี๋ยวก็จะใบหวยงวดนี้ต่อเลยนะครับ หลายสำนักดังมากเลย เก้าแต่มั่นใจอาจารย์คนเดียวร่วมทำบุญแล้วค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะสามสิบครับ ก็ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับอาจารย์ขอปล่อยแค่เลขรูดไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะส่วนเลขสองตัว อาจารย์ขอเวลาไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็น แปดหนึ่งก็ได้แปดเจ็ดก็ได้แปดสี่ก็ได้ตามนี้นะครับเนาะแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ประมาณนี้นะครับแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ประมาณนี้นะทุกคน ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับก็เป็นแปด แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่นะครับ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่นะครับแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่เด้อพี่น้อง นะครับเนาะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่เด้อ YouTube นะครับเพจใครจะบูชาอะไรก็ตามไลน์เลยเพราะว่า อ่าเหนื่อยแล้วครับเดี๋ยวจะขอลงไลฟ์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงใหม่นะครับก็รูดแปดแล้วกันไปหาลอตเตอรี่ติดแปดไว้แล้วกันแล้วก็แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่เด้อนะครับเนาะอาจารย์ เอาอีกจักรอบกันนะ เมื่อวานสูงวันนี้ความดันออกไปทางต่ำแล้วข่อยเนี่ย ชีวิตเนี่ย เอา สิบเจ็ดนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยวันนี้ ถือว่าปลดล็อกได้แล้วก็ช่วยผู้คนได้มากวันนี้ก็เห็นคลิปที่ผมดีใจผมไม่ได้ดีใจว่าผมถูกหวยนะ ผมดีใจว่าวันนี้ ผมว่าอย่างน้อยก็มีคนถูกแหละถึงบางท่านจะยังไม่ถูกเพราะว่าเลขมันก็อั้นหาที่ซื้อไม่ได้หรือว่า บางคนดวงบุญวาสนาก็ยังไม่ตรงกันก็อย่าไปท้อนะครับเพราะว่าดูอาจารย์น๊อตตี้มาเนี่ย สิบสี่งวดเราเข้าไปถึงสิบสามงวดเลขวิ่งนะเราหลุดเพียงงวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนหน้านี้เราก็เข้าสี่ก็มีสี่ เจ็ดก็มีเจ็ด เก้า หนึ่งก็เข้ามาแล้วงวดนี้ก็เก้า เจ็ดเลย นะครับ ผมเชื่อว่าบางคนก็อาจจะซื้อเก้าสองเยอะเพราะอาจารย์ชอบตัวนั้นกับเก้าหนึ่งนะครับแต่อาจารย์บอกว่าสี่คู่อย่าตัดออกปีนี้เป็นปีมะโรงเป็นปีงูใหญ่งูใหญ่ก็คือเลขเก้าแล้วปีนี้ปีของปู่องค์ดำปู่จะแผงฤทธิ์ บริวารก็คือเจ็ดเป็นเก้าเจ็ดนั่นเองนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความยินดี กับทุกคน นะที่ได้ ถ้าใครไม่ได้ก็อย่าไปท้อผมบอกว่ายังไงผมบอกให้จำ ใส่ใจใส่สมองไว้ก็คือว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนจำไว้ไม่ได้ไม่เป็นไรให้นึกถึงคำนี้ว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน นาบุญด้วยนะครับแปดก็แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ประมาณนี้นะครับอย่าอย่าเพิ่งให้อาจารย์บอกไปเต็มเลยเดี๋ยวเขาก็ว่าอั้นอีกนะครับก็เอาว่าปริศนาแปดแล้วกันนะครับอืม ถูกอาจารย์หกงวดแล้วค่ะเลขเราเข้ามาเนี่ย ถ้าเลขวิ่งเนี่ยสิบสี่งวดเข้าถึงสิบสามหลุดงวดเดียวจริงคือหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดนะครับวันนี้ก็ห้าแสนเปอร์เซ็นต์บอกบนล่างนะครับเวลาเล่นเลขนะครับส่วนมากเลขอาจารย์ไปบนนะ ไปไหว้ปู่แน่นอนอยากเจออาจารย์ก็มาช่วงบ่ายแล้วกันพี่คนนี้บอกว่าถูกมาสี่งวดแล้วค่ะงวดที่แล้วถูกสามตัวตรงเลยค่ะเห็นไหมพี่การจนานะครับตามอาจารย์นะครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับใครไม่ถูกลองว่าหน้าครับ ยังมีความบัง เชื่อและศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้จากปู่นะครับเนาะใครที่เชื่อและศรัทธาปู่คัดคนครับแล้วเราจะได้ครับสาธุขอให้ศรัทธาเรื่อยๆครับ